แล้วตามที่ให้สัญญาไว้
ครับผม
มีของมามอบให้มาเป็นกำลังใจให้
มาเลย
เกี่ยวกับเส้น
ครับ
เนาะ
สมองตีบ
อ๋อเป็นมากี่ปีละ
ปีหนึ่งครับ
ปีนึงแล้วนะครับแล้วก็ไปโดนอะไร
เส้นเลือดเส้นเลือดสมอง
อยู่ๆก็เส้นสมองตีบ
สมองแตกทุกเพิ่งจะไปเปลี่ยนข้างบนเนี่ย
อ่า ไอ ไอเนี่ยรักษาได้
ค่ะ
ครับ
นะครับมันใช้เวลานิดนึง ก็จะบอกว่าวันนี้
อันนี้เพิ่งไปใส่กะโหลกมากะโหลกเทียม
อ่า อ่า ก็คืออย่างนี้ วันนี้นะผู้การมาทำโครงการกับเนี่ยทางชุมชนทางผู้กำกับโรงพัก
ครับ
ประตูน้ำแล้วก็ตำรวจ ก็เลยแวะผ่านมาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมมาดูว่าผู้ป่วยติดเตียงของเราเนี่ยเป็นยังไงไง
ครับ
มาให้กำลังใจกัน
ครับ
นะครับวันนี้เอาถุงยังชีพมีครบเลยอยู่ในนี้นะครับเอามามอบกัน คุณแม่หรือใครดูแลอยู่
คุณแม่ครับคุณแม่
เนี่ย สูงสูง
อ้าวคุณแม่รับมอบแทนนะครับอ้าว อืม ก็จะบอกว่าให้กำลังใจกันสู้ๆนะอย่าไปท้อถอยนะ
ครับผมครับผม ครับ
นะเอา
นัทนัทพลสู้อยู่แล้ว
สู้อยู่แล้วอืมไอ้เรื่องพวกนี้รักษาเอามอบเลย
ค่ะ
น้องกันไป
ค่ะ
เดี๋ยวนิดนึงครับนิดนึงครับสวยครับ
ค้างก่อน
ครับนายครับ
มาให้กำลังใจแล้ว
เอาของมา
อ่า
นะไม่ได้มามือเปล่าเอาหัวใจมาฝาก
นี่
ผมเองนะครับแล้วก็ผู้กำกับ โรงพักประตูน้ำ นะจุฬาลงกรณ์เนี่ยผู้กำกับนัดแล้วก็ข้าราชการตำรวจเนี่ย นะครับวันนี้มาทำโครงการจิตอาสาก็เลยแวะมาเยี่ยมนะคุณสุศักดิ์ นะฮะ ก็จะบอกว่าเป็นกำลังใจให้กันนะฮะแล้วก็อย่าท้อถอยนะ สู้ๆสู้ๆนะครับคุณแม่
เตรียมเงินนะ
อ้าวคุณแม่รับมอบแทนนะ นะ อ่าเดี๋ยวเอาวางตรงนี้แหละวางตรงนี้อ่าอ้าวน้องมอบ
อ่าอ่า
รับมามอบ อ้าวด้วยกันมา
นายเข้านายครับ
สู้ๆนะสุศักดิ์นะ
ขออนุญาตนะครับนายครับนายครับ
กำลังใจให้กันนะครับ